วัสดีด้วยครับผมใน JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม นะครับอันนี้ก็ set up ให้กับลูกค้าแล้วกันนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าผมนะครับ ก็จะ set up ให้แบบนี้เลยนะครับนะก็จะเห็นกันอยู่แล้วโอ้โหลูกคลิปเนี่ยไปดูได้เลยใน YouTube นะครับ โอเค อันนี้ก็ request มาขอเสียง phaser ด้วยนะครับ ก็จัดให้เลยนะครับ ก็มีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ ก็มีเสียงตั้งแต่เสียง clean เลยนะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเราลอง tuner ก่อนนะครับผม นะครับ นี่ tuner นะครับใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับเราจะเวลาใครซื้อของกับเราเนี่ยก็คือก็จะ test ให้ดูกันแบบนี้เลยสดๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการ fake ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับคลิปเรานี่คือคลิปแบบสดๆ real ๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม โอเคครับ ปุ่มต่างๆใช้งานได้ bank up bank down นะครับใช้งานได้หมด A B C D อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองทีละอันเลยนะครับตอนนี้ถึงที่ B แล้วนะครับ อันนี้มันจะเป็นออกเสียงแบบว่าคันๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกตู้นิดนึงนะครับ นะครับนี่ เห็นไหมครับเราปรับให้ดูกันสดๆเลยดิบๆเลยเห็นไหมครับเรียวๆกันไปเลยนะครับนะครับแล้วเสียงต่อมานะครับเสียงต่อมาเป็นอะไรเอ่ยนะครับอันที่เท่าไหร่ครับอันที่3นะ อันที่3นี่ก็จะเป็นแบบว่า เสียงริทึม นะคุณสามารถจะเพิ่มได้ ได้ ครับนี่เลยเห็นไหมครับต่อมานะครับเป็นเสียงโซโล่เลยกันนะครับ โซโล่นี้เป็นโซโล่แบบว่า gain ไม่ค่อยเยอะมาก โอ้โห delay หล่อๆเลยเห็นไหมครับ delay หล่อๆแบบนี้เลยนะครับนะ Reverb นะครับปรับเสียงให้แบบนี้เลยนะครับต่อมานะครับใน preset ที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับเราก็ตั้งเสียงพวก phaser ไว้ให้แล้ว ใส่คอมเพรสเซอร์ไปด้วย อะไรประมาณอย่างนี้นะครับเห็นไหมทำให้ดูสดๆเลยนะครับต่อมานี่ก็เป็นเสียงออกว่าคลั้นๆเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับอันที่3เนี่ย ผมก็อยากจะให้ gain มันเยอะขึ้นหน่อย ครับเอาไว้เล่นเพลงร็อกๆอะไรอย่างนี้นะครับขนาด single coil นะขนาด single coil ยังเล่นได้เลยสบายต่อมานะครับ เสียงโซโล่ โอ้โหนี่เลยนะครับ คือจริงๆผมปรับแป๊บเดียวพวกนี้นะครับเพราะว่าอะไรมันผ่านมือผมมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ sound เซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่ได้ยินเนี่ยคือแบบว่า เราค่อนข้างจะแบบว่าคือผ่านมันมาเยอะนะครับมันก็เลยแบบว่ารู้ว่าจะต้องจัดการยังไงกับ EQ นะครับประมาณนั้นเลยเนาะ โอเคครับผมนะใครที่จะซื้อของกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับกีตาร์หรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือจะซื้อคู่กันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เลยนะครับเราก็จะ set up ให้ด้วยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์อย่างเงี้ยนะครับเรา set up ให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่เลยครับนะสายเสยเราเปลี่ยนให้หมดนะเช็ดน้ำมันอย่างดีไม่ต้องห่วงนะคือคุณเอาไปถึงเนี่ยคุณเล่นได้เลยกับคุณเอาไปถึงแล้วคุณต้องไปจ้างเขา set up เปลี่ยนสายเนี่ยคุณจะเลือกเอาอย่างไหนแน่นอนครับ 1,000,000% คุณก็ต้องเลือกอย่างแรกถูกไหมและอย่างแรกมันมีที่ไหนถูกไหมไม่มีหรอกครับมีที่ที่เดียวนะครับคุณลองไปซื้อได้เลยคุณไม่เชื่อผมนะคุณลองไปซื้อได้เลยว่าที่อื่นนะครับโอ้โหสายเป็นสนิมเขอะแน่นอนเขาไม่เปลี่ยนให้คุณหรอกเพราะว่าหนึ่งเลยเขาเปลี่ยนเนี่ยนะครับแน่นอนต้นทุนเขาต้องเพิ่มถูกไหม แน่นอนนะครับอย่างผมเนี่ยเปลี่ยนนะครับผมถือว่าผมได้เล่นได้ลองได้ใช้แล้วก็ได้แบ่งปันนะครับผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเนาะ จัดไปเห็นไหมคนเราเนี่ยมัน มีความซื่อสัตย์มีความจริงใจคุณซื้อกับคนประเภทเนี่ยแล้วคุณจะได้ของที่ดี นะแต่ถ้าคุณไปซื้อกับโจรหรือใครก็แล้วแต่ผมเห็นในประจานกันในกลุ่มเยอะแยะโอ้โหแบบได้ของไม่ตรงปก ส่งมาไม่ใช่นี้มั่งอันนู้นมั่งอันนี้อย่างครูแบบคือมันปวดหัวคือไม่จบแล้วคุณจะต้องไปประจานนอกจากคุณจะเสียชื่อเสียงเองแล้วเนี่ยคุณยังโดนตราหน้าว่าแบบซื้อของไม่ผ่านแอดมินซื้อของทำไม ไม่ขอเครดิตคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะผมก็เลยฝากเลยว่า คุณซื้อของเนี่ยคุณถ้าฉลาดเลือกนะครับใช้คำนี้เลยนะว่าถ้าฉลาดเลือกต้องเลือกกับคนที่มีโปรไฟล์ดีแล้วก็ที่สำคัญคือมีรีวิวแบบเนี้ยเนี่ยคือเห็นในของชัดเจนแบบเนี้ยนะครับคือมันโกงกันไม่ได้อยู่แล้วนะคนที่เห็นของนี้แล้วคือไม่ใช่แค่คลิป2คลิปโอ้โหเราทำกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วไปดูย้อนดูได้เลยว่า JUMBOH GUITAR FIRE ชื่อนี้นะครับโอ้โหมีทั้งการโซโล่เดี่ยวการแข่งขันการประกวดการโอ้โหเยอะแยะมากมายรีวิวสินค้านับไม่ถ้วนไปดูได้เลยเนี่ยคนแบบนี้เขาเรียกคนจริงใจแล้วคนมีของจริงๆแล้วคนเรียกว่าเล่นเป็นเกมจริงๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยมามโนว่าโน่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับคือเราทำให้ดูเลยทุกอย่างนะครับอ่ะ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผมนะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะกีตาร์เอฟเฟกต์กับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับขายจริงส่งจริงชัวร์ 1,000,000% จัดไปครับ